มันสุดๆเลยนะครับ ก็สนุกดีครับสนุกทั้งคนเล่นคนร้องและสนุกทั้งคนฟังและชาวแจ้ห่มที่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับยังไงก็ฝากเรื่องสิ่งแวดล้อมไว้ด้วยนะครับว่าเราสร้างความรักครับเราสร้างความรักที่อยู่ในใจของเรารักธรรมชาติสิ่งแวดล้อมหรือธรรมชาติก็จะกลับมารักเราเหมือนกันฝากไว้ด้วยนะครับ
ทราบว่าเทรนด์การแต่งตัวของพี่ป๋อเป็นยังไง ให้แนะนำคนทางบ้านแล้วก็วันนี้ร้องเพลงอะไรเลือกชุดยังไงให้เข้ากับการร้องเพลง
ก็จริงๆมาในแนวของเสือมืดนะครับเป็นแนว ดำๆเข้มๆแต่ให้มันมีแวบๆนิดนึงจะได้ดูสว่างๆหน่อยอะไรอย่างนี้
แล้วพี่ป๋อร้องเพลงอะไรคะ
วนาสวัสดิ์ครับจากละครเรื่องวนาลีน้องกับน้องมิวนะ
Magazine.
ฟ้ายังมีมน ฝนยังมีวันแลง สลากยังมีกินแบ่ง แต่หากจะแบ่งใจนี้ไม่มีทางน้ำมันยังมีหมด รถยังมีวันลา แต่หากจะให้ล้างใจ หมดจะลืมเธอไปไม่มีทางคุณนึกถึงเหตุ มัน